โอ้ยมากันอีกแล้วมากันอีกแล้ว กิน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 กันอีกแล้วจ้า มาจ้ามาจ้าทุกคน somtam กันอีกแล้ว มา ไม่ต้องสาธยายอะไรกันมากมาย เหมือนเดิมคือเก่า ของแซ่บคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยดีดเข้าตาซะเนาะ อืม กวางตุ้ง กวางตุ้งกินสด ปลูกมาเองเก็บมาใหม่ๆ ปลอดสารพิษ เพราะปลูกเอง ไม่ได้ใส่อะไรเลย ปลอดสารพิษก็ต้องรีบกินหน่อย เพราะมันเดี๋ยวมันจะไม่ทันแมลงไม่ทันทากไม่ทัน ตัวอะไรมากินใบเนาะ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี นี่ แซ่บคือเก่า อืม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ น้ำดีดินดี ฝนตกบ่อยด้วยช่วงนี้ แซ่บแซ่บ อืม เลิศมาก อืม ตากฝนไปเก็บมาเลยนะเนี่ย ขออนุญาตไอ <laughs> มารยาทดีมาก ขออนุญาตไอด้วยค่ะ ขออนุญาตไอ อืม เที่ยงยี่สิบนาที มา อาหารเที่ยง ที่เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบแล้ว อืม ฉ่ำๆเลย แรดิช อืม ล้มปากบ่แล้วเนี่ย เวลาปลูกอะไรกินเองนี่มันรู้สึกภูมิใจเนาะได้กินของที่เราปลูกเองเนาะ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ <laughs> แต่ปกเอ่อแต่ปกติก็เป็นคน ไม่ค่อยจะปลูกอะไรเก่งสักเท่าไหร่ ปลูกไม่ค่อยได้กิน เขาเรียกคนมือร้อน ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม ไม่ขึ้นไม่งาม ขึ้นก็เป็นแกน คนมือร้อน คนมือเย็นมือเย็นเนี่ยเขาจะปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็งาม อืม อืม ดินดีน้ำดี ปลูก ตอนแรกก็ ว่าจะปลูกไว้พอ พอได้คุยกับเขารู้เรื่องเนาะ พอได้มีอะไรโพสต์กับเขาว่าปลูกนั่นปลูกนี่ แต่พอปลูกเข้าจริงๆแล้วทีนี้พอมันขึ้นกินไม่ทัน แรดิชก็จะปลูกง่าย แล้วก็ดินดีน้ำดี ขึ้นง่าย กินไม่ทันเลยคราวนี้ อืม ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยกินใบกันเท่าไหร่ เท่าที่เห็นเนาะ แต่แม่จ๋ากินเด้อ อืม อืม มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆคือเก่า อืม แซ่บคือเก่า เอาละปากเริ่มหุบไม่ได้แล้ว ความเผ็ดเริ่มรบกวน ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะ somtam เนี่ย เอาละเผ็ดแล้ว โอเค ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ บ๊ายบาย มา ปิดท้ายรายการกันเถอะ เผ็ดแล้วไม่ไหว เผ็ดมาก อืม ปิดท้ายรายการ โอเค เผ็ดมากเลยตอนนี้นะคะ ไม่ไหว เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ อย่าลืม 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 <laughs> เรามากินด้วยกันอีกในคลิปหน้านะ เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านทุกคนเด้อ บ๊ายบาย